โอเคพร้อมยังพร้อมยังทุกคน
โอเคพร้อมลุยพร้อมลุย
โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมพบกับผมไอเล็กทีวีแล้วก็เพื่อนๆชื่ออะไรบ้างครับแนะนำไปเลยครับ
ครับผมจอห์นชาวไร่ครับผม
เออ
ผมฟิวสิชนต้องเหลียงครับ
โอเคครับ
วันนี้เรามาอยู่กับในเกม Subject Specimen Zero Online ครับผมซึ่งเป็นเกมที่เราจะเป็นไอคนไข้หนีจากสัตว์ประหลาดที่อยู่ในโรงพยาบาลนี้
อ๋อคือเราต้องหนีใช่ไหม
ใช่เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้
โอเคมาพร้อมไหม
ไป เออใครมีกุญแจเมื่อกี้ใคร
ไม่มี
ลุยเลยครับคุณ
เปิดยังไงวะ
เปิด
ฟิวคุณฟิวอะไรนะครับคุณฟิวอะไรนะ
ฟิวสิชนต้องเหลียงครับ
โอเคครับผม
เอาเปิดประตูเลยครับคุณ
ให้เปิดยังไงอ่ะ
เอาแสดงว่าไม่ได้หยิบกุญแจ
โอเค
หากุญแจก่อนหากุญแจก่อน
ไปก่อน
เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว โอ้
เอาแล้ว
เอาถอยถอยถอยก่อน
เออทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็น
ไปลุยลุยลุย
ลุยดิลุยดิลุยดิ
อ่ะอะไรเนี่ย
อันนี้ตัวนี้มีอะไรเราไปกับตัวตู
เฮ้ยคนเฮ้ยถ่ายไฟฉายอะ
อันนี้ผม มีไฟฉาย
โอ้โห เฮ้ยมาทาง
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อย่างมืดเลยบอกดิ
มาเปิดไฟฉายแล้วเปิดไฟฉายแล้ว
มีคนหนึ่งดูหลังไว้นะคนหนึ่งดูหลังไว้
ผมดูได้คุณฟิว เฮ้ยผมดูหลังให้ก็ได้
เข้าทางหลังนะ
เฮ้ยแมวนะ
เฮ้ยมีขวดแก้วด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตบปืนอยู่วะเฮ้ยปืน
เฮ้ยมีปืนด้วยเหรอ
เฮ้ยมีกระสุนไหม
มีไม่มี
เอา
โอ้ จบแล้วคุณฟิว
ไอ้ มันอยู่ข้างหน้าประตู
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไปไปไป
โอ้ตัวอะไรอ่ะ
ไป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 
คุณฟิวคุณฟิววิ่งดิ
วิ่งวิ่งวิ่ง
แต่หลังก่อนแต่หลังก่อนแต่หลังก่อนไปทางไปทางไปทาง
เดี๋ยวเราใช้กระสุน
Surprise, mother.
โอ้โอ้โอ้
คุณฟิว
ยิงยิงยิง
ข้างหลัง
ไม่มีกระสุนเลย
คุณฟิววิ่งดิวิ่งดิ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอเล็กไอเล็กวิ่งดิ
วิ่ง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 ฝ่ายนี่ไปได้ไหม
เฮ้ยคุณอยู่ไหนกัน
ผมอยู่นี่คุณฟิวคุณฟิวอยู่ไหนคุณฟิวคุณฟิวมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดประตูไงเฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ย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 ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไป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 
ไอเล็กไอเล็กไอเล็ก
ไอ้
ไปไหนกันนะ
เฮ้ยข้างหน้าตัวนึง
ไอ้ข้างหน้าข้างหน้ามันเดินช้าโอ้โห
โอ้ย โดนแล้วว่ะ เฮ้ยคุณเล็กคุณอะไรคุณฟิวเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยตัวนึง
เปิดเหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยผมได้อะไรนี่
ฮะ เดี๋ยวแอบ
อ๋อนี่อะไร
แอบใต้เตียงก่อน
เฮ้ยคืออะไร
โอ้มันล่อมันเนี่ย
อ๋อ
โยนล่อแก้ว แอบแอบก่อนอันนี้มันมาแล้วลาก่อนเพื่อนลาก่อนเพื่อน
ไม่ ไม่ ฉันยังไม่ตายในที่นี้ไม่ตายเด้อเปิดประตูสิประตูเปิดไม่ได้ เอาเฮ้ย ชิบหายแล้วเพื่อนเออ
เราจะจดจำนายไว้เพื่อน
กาปุก มันมาแล้วมันอยู่ มันนี่ดูคุณดูกล้องคุณดูกล้อง มันเข้าห้องมาแล้วคุณฟิวผมดูคุณอยู่ คุณฟิวคุณฟิว
อยู่ไหน
คุณฟิวผมดูกล้องเฮ้ยคุณฟิวเสียงอะไร
เสียงอะไรครับเมื่อกี้
เฮ้ยเราแอบอยู่อะปิดไฟอยู่
เฮ้ย
เราต้องทำยังไงให้ผ่าน
เราต้องหา กุญแจมาเปิดทางออกข้างหน้า
ฮ่ามองไม่เห็นฉันหรอกอ่ะ
และทางออกข้างหน้าแม็กกับไม้เลย
ปิดประตูสิไอ้บ้าเอ้ยปิดประตูไม่ได้ ไอ้บ้าเอ้ยมันมีสองตัว
เฮ้ย
โอ้ชิตโอ้แมน
ผมยังฮะผม
ไอ้เล็กคุณอยู่
โอ้โห ผมอยู่ข้างหน้ามันผมอยู่กับมันเลย
ผมเปิดประตูไม่ได้ โอ้คุณฟิวผมเห็นไปแล้วคุณฟิว
เฮ้ยมานี่มานี่
ไอ้เล็ก
ผมล่อมันอยู่ผมล่อมันอยู่
เฮ้ย
ฮัลโหลดีเพื่อนนี้ หาของก่อนหาของก่อนเรายังไม่คืบหน้า
เลยนะครับไอ้เล็ก
กุญแจกุญแจ
โอเค
นี่ไม่มีที่ซ่อนเลยห้องนี้
ไม่มีเลยอะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอกุญแจแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
โอเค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 
แต่ไอ้กุญแจนี่น่าจะเป็นอีกห้องหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยใครวะ
เราเอง
อุ้ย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 
อะไรเพื่อน
ตัวอะไรวะเนี่ย
ไอ้นี่มันกระจอกลูกน้องมัน
ไม่ตัวฝั่งคุณคงไม่เห็นเหมือนผมใช่ไหมคุณไอ้เล็ก
เฮ้ยห้องนี้เปิดได้
เฮ้ย
เฮ้ยมีปืน
ไปอยู่ไปอยู่เฮ้ยได้ปืนเหรอ
มีปืนลูกกระสุนนัดเดียว
เฮ้ยโอ้ยลูกกระจอก
ไหนอยู่ไหนมัน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังผมข้างหลังผม ไม่ใช่นั่นไหน
โอ้โหไม่เจอเฮ้ยเจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้ว
น้ำเจอของน้ำ
เจอกุญแจแล้วมาข้างหน้ามาโอ้ยโอ้ยมันดักผม มันดัก
คุณฟิวปาบอกให้เพื่อนคุณฟิวปาของ
โอ้ my god ผมโดนดัก
โอ้ไม่นะเด็กไอ้เล็กชิบหายแล้วคุณฟิว
รอรอ
ไม่ทันคุณฟิวประตูเปิดได้แล้วคุณฟิวโอ้คุณฟิวเอ้ยหนึ่งตัวข้างหน้าวะ
วิ่งดิวิ่งมาเลย
เอ้ยไม่
เฮ้ยมันไปฝากตามพวกคุณแล้ว
โอ้ชิตโอ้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 แมน
มันดักหน้าห้องผมตอนนี้
โอ้เจ้า อ๋อไม้นี้ใช่ไหมที่เราต้องงัด
ใช่
ต้องหาก่อน
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ไอ้เล็กคุณอยู่ไหน
Surprise, motherfucker.
โอ้
อะไรวะเอาลูกแป๊บเลย ไปไอ้เล็กตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ไปจริงเฮ้ยกด
เฮ้ยนี่มาอยู่ฝั่งนี้ไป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 ฝั่งนู้นวิ่ง4x100หลุมนั้น มันอยู่
อะไรนะไปไหนนะ
ไปแล้ว
มาตามผม
โอ้ดิโอ้ชิตได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
โน่นโน่นมันอยู่ข้างหน้า
โอเคโอเคโอเค
ตามผมมาตามผมมาผมรู้แล้วกุญแจนี้
เปิดไฟฉาย
กุญแจนี้เอาไว้ทำอะไร
ยังไง มาอยู่มาอยู่
ปิดประตูด้วยปิด
โอเค
ไปดิไปลุย
ไปเอ้ยตีเหรอ
ติดติด
เออ
นี่อะไร
ไปดิ
ไป
โอเคสวยเอาเฮ้ย
เฮ้ย
ผมไปแล้ว
สวยแล้ววิ่งวิ่งวิ่งปิดปิดปิดประตู
สวยไป
ขึ้นบนขึ้นล่างไง
ขึ้นละ
ปิดปิดอยู่ปิดไม่ได้ปิดประตูปิดสิ
กลางกลางมาดิมาดิ
เก็บเออ
มาเลยมาเลย
ปิดอยู่ปิดประตู
ข้างล่างน่าจะมีอาวุธอ่ะมีอาวุธไปซัดกับมันอ่ะ
เฮ้ยผมขออาวุธอันผมยังไม่มีอะไรเลย
ชั้นล่างก่อนไหมชั้นล่าง
เออไปชั้นล่างก่อน
ชั้นล่างสุดอาจจะมีอาวุธนะเพราะว่ามันมีห้องเก็บของอ่ะ
โอเค
ส่วนใหญ่พายลงจะเก็บไปที่ชั้นล่าง
ได้เออก็เรียกทางไหนวะก็เรียกจาก ปิดทางประตู
แบตเตอรี่เฮ้ยนี่ชัดกระสุนปืนมาหยิบดิ
ผมหยิบไหมแต่ผมไม่มีปืน
เอาให้คนหยิบปืนหยิบ
ผมหยิบไปแล้ว
เรามี18นัด
โอ้
สวย
18นัดเลย
ผมรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยมีกุญแจด้วยกุญแจ
สวยสวยคุณฟิว
เดี๋ยวเราจะรับมือกับมันไหว
ผมเปิดประตูไม่ได้ผมอยากได้ปืน
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราตั้งรับไว้เดี๋ยวมันก็มา
ผมอยากได้ปืนไอ้นี่ฮิวกัน ลอย
เฮ้ยเอาออกไปดูต้นทางเฮ้ยวิ่ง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 
วิ่ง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 ดิ
แล้วผมมีแล้ว
เฮ้ยข้างหน้า โอ้ปืนอยู่ไหนวะ
โอ้
โอ้เจ็บ
เกิดอะไร
ตุยกับพี่
โอ้ มันอยู่ข้างหน้าผม
เฮ้ยมันยิงไม่ตาย
ไม่
ไม่
ผมตุยแล้ว
ไปต้องตัน
โอ้ยผมโต
ผมเลย
เฮ้ยห้องนี้แน่เลยห้องนี้ห้องนี้ห้องข้างหน้าไม่มันล็อกอยู่
มันดักผมอยู่อ่ะ
แอบอยู่ไหมเพื่อน
แอบอยู่
อ่ะเดี๋ยวผมเสียสละให้เดี๋ยวผมหากระป๋องมัน
เลย
โอเคโอเคเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เดี๋ยวผมหาคุณก่อน ผมเจอแล้วนี่
ผมก็มาแล้วเลย
ผมไปเลยผมไปอยู่ผมไม่ถูกทางไม่รู้แต่ผมไป
อยู่หน้าห้องอ่ะผมไป
เฮ้ยใครปาเลยวะ
ผมเองผมเอง โอ้ มันจะแค้นมันคงแค้นคุณที่คุณยิงมันแน่เลย
แกงฝั่งหุ่นแล้วผมจะบอกให้
อันนี้นี่มันไล่ผมเลยมันไล่ผมอยู่
เดี๋ยว
แล้วห้องไหนนั้นอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้าเลย7 จุดโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ผมล่อมันไปที่ท่องเลย
อาจารย์ผมไม่มีปืน
ผมกำลังตามไปอ้าวไล่ผมแล้วไล่ผมแล้ว
คุณฟิว
ไล่ผมแล้ว
คุณฟิว
มันวิ่งกลับไปเหรอ
ผมกำลังวิ่ง
นี่ผมมันไล่ตามผมนะ
แล้วห้องไหนวะ
เฮ้ยมันเลยเฮ้ยนี่มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหน้าผม
ห้องไหนมีกุญแจอะต้องไปห้องไหนวะเราไม่รู้อะ
คุณฟิว
โอ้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  อยู่ข้างหน้า
เฮ้ยใครเนี่ย
ไหน
อ๋อไอทีเล็กในห้องไหนผมพาไปพาผม
ห้องนี้ห้องนี้แต่หนีมันก่อน
ห้องไหน
ห้องนั้นน่ะห้องเนี้ยห้องเนี้ย
ไปจะเปิดให้
เฮ้ยนี่อะไรวะ
เดี๋ยวผมดูต้นทางไง
ได้ก็ได้ก็ได้
เฮ้ย
หาของเลยหาของเลย
ผมปิดประตูก่อน
ทุกคนอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าห้องที่มันล็อกอะมันอยู่ไหนก่อน
เฮ้ยผมเจอแล้ว
เฮ้ยคีย์การ์ดลงชั้นล่างดิ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง
อ๋ออ๋อเฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าปิดประตู
เจ็ด
ล่อมันอยู่
ผมที่โดนตรงนี้
วิ่ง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  อย่าเดินอย่างนั้นดิเดินโคตรช้า เอามันอยู่ไหน
มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
อ๋อนี่มันไล่ผมอยู่มันได้ลง
หายไปแล้วปะ
ไอ้ยิงทำไม
สวยผมมา
เฮ้ยมาตามผมแล้วเฮ้ย
แล้
เร็ว
วจะไปยิงทำไม
คุณฟิว
จอนวิ่ง
คุณฟิว
จอนกูวิ่งเลย
คุณฟิวมันวิ่งเร็วมากผมตามคุณไอทีเล็กอยู่
โอ้โอ้ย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 
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไอทีเล็กอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างในนะ
ข้างในอ๋อในห้องนี้โอเคไปลุย
ไฟ
หลบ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 
นี่
ผมกำลังไปมาที่มาเลย
ผมปิดไฟฉายนะแบ
ผมลงแล้ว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 
ตผมใกล้จะหมดอะ
ผมลงแล้วผมลงแล้ว
กำลังใช้คีย์การ์ดไปมาผมจะเปิดให้
โอเค
เปิดเลยครับเปิดเลย
ไปเลยคุณฟิล สวย
ไปโอ้โหมืดชิบหาย
ไป
แบตผมใกล้จะหมดแล้ว
ไม่เข้าห้องนี้ก่อนนะห้องนี้มีอะไรได้เปิดได้
ไม่ใช่อะไรเยอะไม่ใช่อะไรเยอะไปดิไปดิไปดิ
เฮ้ยเก๊ของก็มีของอุ้ย
อุ้ยบุยิงเลยเหรอ
เปิดได้เปิดได้
อันนี้อะไรวะ
ตรงเก๊ก็มีของนะใช่ห้องนี้เปิดไม่ได้
ไหนเอาเข้าไปไหนนะ
คุณไปไหนเนี่ย
ผมอยู่ที่ห้องเมื่อกี้ห้องที่ใช้คีย์การ์ดแล้วก็เลี้ยวไหนเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเหรอ
เรียกว่า
กว่า
อยู่ไหนเลย
เนี่ยเลี้ยวซ้ายมาเลย
โอเคไปซ้ายดิ
ไปเลยคุณจะแยกดิ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เราอยู่กัน
สนไปไหน
<coughs> ผมสงสัยอย่างหนึ่งเรามาอยู่ที่นี่ทำไมเนี่ย
เอออยู่ดีก็ตื่นขึ้นมา
กูต้องเล่นเกมมือผมเนี่ยตายไปได้ไม่รู้กี่รอบ
ครับผม
ทิ้งประโยชน์
มันต้องมีคนจับเรามาที่นี่
เรียบร้อย
<coughs> โอ้
คิดว่างั้นเฮ้ยอะไรอ่ะคีย์การ์ดเหรอ
อะไร โอ้ไฟฉายผม
ใครได้คีย์การ์ดมาก
ผมได้ปะผมดูแป๊บ
ได้มาอันหนึ่งแต่ไม่ใช่อันนั้นนะ
<coughs> แป๊บนึงดูแป๊บ
คืออะไร
<coughs> ไฟฉายผมแบตหมดตอนเนี้ย
เฮ้ยทุกคนไปไหนแล้ว
เฮ้ยผมได้กระสุนปืนมาอีกแล้ว
กระสุนปืนอะไรครับ
สวย
ผมมี15นัด
สวย
แต่ละคนอยู่ไหนกันเนี่ย
คุณอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อนี่ผมเห็นแล้ว
ผมหาคุณไม่ฟิวใกล้ๆผมเลยนี่ เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วมึงตายแล้ว
คุณฟิวไหนวะ
คุณอยู่ไหนอ่ะใครเนี่ย
คุณฟิวเออ
ไอตัวแม่มันอยู่ไหน
มา
ว้าตัวแม่
แล้วมาแล้ว
โอ้
มาแล้ว
คุณฟิลล่อมันไปหน่อยมันอยู่หน้าห้องผม
ผมไปแล้ว
Surprise, motherfucker.
ไม่นะ
มันเดินกลับมา
ลาก่อนคุณฟิวลาก่อนคุณฟิว
ตามมา
แต่มันอยู่ไหนก่อนตอนนี้
คุณเดินไปเลยคุณไม่ต้องกลัวผมจำได้
โอเคสวย
ไม่ผมไม่ได้อยู่กับพวกคุณสองคน
ผมอยู่กับคุณฟิวคุณฟิวมาขึ้นข้างบนหน่อย
แต่ประตูอยู่ตรงไหน
อยู่นี่อยู่กับผม
ไป
โอ้ยพวกนี้ก็ดักกัน
มองไม่เห็นใช่เหรอ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวประตูนี้ยังไม่เปิด
มองไม่เห็นใช่เหรอ
อ๋อมันมีแบตได้ไม่มี
ประตูไหน
เนี่ย
โอ้ย
ผมขึ้นข้างบนเลยนะเฮ้ยลงข้างล่างในอีกชั้นนี่
เออลองลงข้างล่างไปดู แต่พวกนี้แม่งก็ดึกเกะขาหน้าการว่ากตามมันอยู่ได้
จ้ะ
ข้างล่าง
ข้างล่างเราลงมาแล้วปะ
มันมีห้องหนึ่งที่เรายังไอ้นี่ไหมห้องนี้ไหม
เออมันมีป้ายที่คุณยังไม่เปิดอ่ะ
เออใช่ ใช่ เปิดไม่ได้เฮ้ยเปิดได้ปะ
เฮ้ยเปิดได้เปิด
เออนี่
เปิด
ได้
นี่
ได้เปิดได้
ห้องนี้
นั่นไง
เฮ้ย
เอาเปิดทีละคนโอเคสวย
ไปไปโอ้
เปิดทีละห้องเลยโอเค
มาเดี๋ยวห้อง
เฮ้ยมาดูห้องนี้ดิมีศพ
มีเฮ้ยมีเหมือนไข่มันปะ
นี่มีศพมันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่คุณฟิวมาดูคุณห้องนี้ก็มี
เต็มเลยเต็ม
ใช่เหมือนเป็นรังฟักมันปะข้างล่าง
เฮ้ยผมได้คีย์การ์ด
สวยห้องนั้นแน่นอนคุณฟิว
ได้คีย์การ์ดแต่ตำรวจทุกห้องก่อน
โอเคเราสำรวจก่อน
เผื่อเราไม่อาวุธไปต่อกรกับมันอ่ะ
ห้องนี้ใครอยู่เนี่ยอ๋ออยู่เลย
เปิดห้องนี้
อะไรเนี่ย
เปิดได้
เฮ้ยกุญแจ
สวย
ไอ้ที่เล็กคุณมีคีย์การ์ดนี้ปะ
ใช่ใช่
คุณลองเปิดดิ
ไหนอะเปิดดิ
มันต้องใช้พลังงานมันต้องใช้ไฟฟ้า
เราต้องไปชั้นบนก่อนดิ
เราต้องชาร์จพลังงานไฟฟ้าลงมาก่อน
ไปเราผมมีคีย์การ์ดเลย
โอเคไป
ไปมาเลยไป
แต่ต้องระวังมันด้วยนะ
ไปไปลุยลุยลุย
ไปทุกคนเดินช้าๆหน่อยผมปวดท้อง
ผมกำลังขึ้นมาแล้วมันอยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร ไม่เสียงอะไร
ไม่รู้
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
คุณผมตาย
คุณจอตายแล้วครับ
ผมก็ตายเหมือนกันครับ
อ้าวแล้วผมคนเดียวเหรอ
ใช่
แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
ผมเกินไปหน้านี่
เกิดใหม่ได้ไกลเลย